องค์ประกอบที่อยู่ในพระเครื่องของหลวงปู่ศุขที่เป็นพระพิมพ์สี่เหลี่ยมจะมีอะไรบ้าง คือพระพิมพ์สี่เหลี่ยมของหลวงปู่ศุขนั้น ไม่ว่าจะเป็นพระพิมพ์ไหนเป็นกลุ่มช่างไหน ก็จะเป็นในลักษณะที่จะเป็นแบบเดียวกันทั้งหมดก็คือ 1. พระของหลวงปู่ศุขที่เป็นพิมพ์สี่เหลี่ยมนั้นจะต้องมีกรอบนอก 2 เลยก็คือมักจะมีซุ้มเรือนแก้ว 3 เลยก็คือทรงพิมพ์ของพระประธาน 4 ก็คือด้านข้างขององค์พระ แล้วก็ 5 ก็คือฐาน พระของหลวงปู่ศุขก็จะมีอยู่ 5 องค์ประกอบนี้ ซึ่งทั้ง 5 องค์ประกอบนี้ส่วนใหญ่แล้วมักจะครบ หรืออาจจะมีลักษณะการขาดไปบ้างสิ่งส่วนหนึ่งส่วนใด เช่น ในพระบางพิมพ์อาจจะไม่มีซุ้มเรือนแก้ว พระบางพิมพ์อาจจะไม่มีเส้นกรอบนอก หรือพระบางพิมพ์นั้นอาจจะมีในลักษณะของไม่มีฐานก็ได้ แต่จะต้องมีองค์ประกอบหลาย ๆ อย่าง หรือเป็นเอกลักษณ์ของพระหลวงปู่ศุข ซึ่งเอกลักษณ์ของพระหลวงปู่ศุขจะมีอะไรบ้าง